ครับสวัสดีครับ พี่น้อง <laughs> พี่น้องชาว YouTube ของไอพี่อึก Channel ครับมื้อนี้เฮากะ เป็นเสาร์วันที่16ครับพี่น้อง เสาร์วันที่16กรกฎาคม64ครับมื้อนี้เฮาจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ปูครับ เสาร์ครับมื้อนี้ครับก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ปูอาจารย์ปูนอนลุกไปครับ อาจารย์ปู
ไปแล้วลุกแล้ว
อาจารย์ปูอยู่ไหน
เข้าห้องน้ำ
อ๋อ
เข้าห้องน้ำ
อ้าว อยู่ข้างนอกนี่เองโอ้ยไม่เห็นอาจารย์ปู อาจารย์ปูวันนี้หน้าตาสดใสครับมื้อนี้ อาจารย์ปูหน้าตาสดใสเขาจะมาสัมภาษณ์อาจารย์ปูครับมื้อนี้ พูดคุยกันครับพูดคุยกับอาจารย์ปู อาจารย์ปูกับ
ถ่ายแสดงให้แสง
ประสบอุบัติเหตุนิดหน่อยครับพี่น้องครับนี่ครับ จิบจิบครับไก่หัวใจครับเพิ่นว่า8เข็มครับ8เข็มไม่เป็นหยังแล้วจะปูไม่เป็นไรใช่ไหมใช่นี่ อ๋อสบายอยู่แล้ว
สบาย
เจ็บขาอย่างเดียว
อ๋อเจ็บขาแต่ก็นวดให้ตลอด มีหมอนวดให้ตลอดใช่ไหม
ไม่มี
เช้าเช้าเราก็จะมานั่งกินกาแฟกับอาจารย์ปู่ครับช่วงเช้าๆนะครับ
ฉันโนดเอง
อ๋อ ก็จะมากินกาแฟพูดคุยกับอาจารย์ปู่ถึงแนวทางนะครับ ว่าเมื่อคืนฝันดีไหมเป็นไงอาจารย์ปู่เมื่อคืนฝันดีไหม
ฝันงู
เฮ้ย
ฝันงู
ฝันเป็นงู อ้าว
งองูคืออะไร
งูใหญ่ไหม
งูก็เก้า
อ๋องูเก้าอ๋อ เก้าอะไรนี่
ก็9009
อ๋อ เมื่อคืนอาจารย์ปู่ฝันเห็นงูด้วยครับพี่น้อง ฝันเห็นงูครับ งูใหญ่ งูนี่เพิ่นว่าเป็นเก้าว่าท่าน ก็ตีเอาครับพี่น้องตีเอา แล้วแ
แล้วแต่
ต่คนที่ตีกันบ่ แต่มื้อนี้อาจารย์ปูมีลูกครับมื้อนี้ครับ ได้ลูกครับมื้อนี้ ฝนตกแห้งครับเพิ่นเอาไอ้ ขับลูกมาอยู่น้ำครับนี่ แดงเนี่ยมันขับลูกมาอยู่น้ำครับฝนตกแห้งครับ อาจารย์ปูได้ลูกครับมื้อนี้
กลาง วันยิงลายไฟมาเลยเนี่ยนะ
เอ๊ะ
ยิงลายไฟมาเลยเนี่ย
อ๋อ บอกเขาดูใน YouTube เลย บอกเขาดูใน YouTube เลย
ของพวกนี้ดูได้ไหม
ดูได้ ก็เขามาพูดคุยกับ
ที่คนรหัสยังไง คนรหัสไง
จันปูครับเพื่อเป็นแนวทางเดี๋ยวทำให้ ก็นี่นะครับ จันปูก็ เมื่อคืนอากาศดีนะฝนตกนะจันปูนะเมื่อคืนเนาะ ฝันดีเป็นไงฝันเห็นงูใหญ่หรืองูเล็กเมื่อคืนนี่
มันเท่า
อ๋
ไม่ใหญ่อะ
อไม่ใหญ่นะเข้าแขนนี่ใช่ไหม ไฟมันเลื้อยเข้ามาหาตัวแบบอย่างนี้ป่ะ
มันเลื้อยออก
อ๋อมันเลื้อยออกเลื้อยผ่านอ๋อเลื้อยออก เลยตีเป็นเก้า
อืม
แต่ปูตีเป็นเก้านะครับ9009ครับ ก็ยังอีกมีอีกจักตัวไหมนี่
57นี่
อ๋อ57 5775นะครับให้เพื่อให้เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง กับ ฟังอาจารย์ปูฟังแน่ว่าฟังแน่ครับ ให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง แต่อาจารย์ปูก็เข้ามา3-4งวดแล้วครับ3-4งวดแล้วมานั่งกินกาแฟนี่นะครับ สภาพกาแฟครับ อาจารย์ปูครับท่านรองครับ มาสัมผัส อ๋อ แล้วก็ สะดุ้งตื่นเลย
ตื่นลุกมา
สัมภาษณ์ หาหวยหาหวย
เอาหวยให้ FC อยู่
หาหวยนะหวยสิ
สัมภาษณ์อาจารย์ปูหาหวยอาจารย์ปูอยู่
กันอยู่
อาจารย์ปู
09 0957
อันนี้พูดทำนองไงคนใต้ใช่ไหมนี่
คนเหนือ
อ๋อคนเหนืออ๋อนึกว่าคนเสียงทำนองคนใต้เสียงคนเหนือใช่ไหม ลอง คำเมืองดูสิถ้าคำดูสิ ลืมแล้วมั้งคำเมือง
ก็เด็กเขาบอกอัดไปแล้วไง
อ๋อ แกมาอยู่ ภาคอีสานได้50-60 ปีนี่แกจะลืมเหนือแล้วมั้งครับนี่จันปูนี่
ว่าภาคอีสานที่ไหนภาคกลาง
เอาลองคำเมืองเอาอยู่กลางอ๋อผมพูดผิด เอาลองคำเมืองดูสิคำเมืองดูหน่อย
โอ้ยเจ้าบวบเหม็นเนี่ยนะ
อ๋ออ๋อ
ลิ้นมันแข็งอ่ะ
<laughs> นี่มันแข็งแล้ว อ้าว ครับ ให้เป็นแนวทางครับพี่น้อง จันปูครับ แต่เมื่อคืนไปเอาเลขครับจันปูเมื่อคืนนี่เมื่อคืนเราเอาเลขเราจะปูเนาะ เมื่อคืนเอาเลขครับพี่น้อง ท่านลองเอากระดาษมาให้หน่อยกระดาษเอากระดาษมาให้หน่อย เขียนเอียงอีกเนาะมาที่นี่เนาะ
วันนี้หมาก็เอา คาบลูกไปในห้องนี่
อ๋อ ใช่ไหม
7 ตัว
ให้เพื่อให้เป็นแนวทางครับพี่น้อง
หมาก็5ก็
เมื่อคืนเขาไปเอาเลขไอ้ต้นบักฮุงครับ
ดูเลขสวย
ไปเอาลูกไปเอาเลขต้นบักฮุงครับไอ้
ๆดูเลขสวย
ตันปูครับเมื่อคืนนี่ เลขต้นบักฮุงครับพี่น้อง เลขต้นมะละกอที่มันเป็นมังกือมังกรนะครับ เห็นนะครับเลขต้นมะละกอครับพี่น้องกับเลขจันปูครับนี่
3 ตัวบนมัน ไม่แน่นอนนะ
นี่ มันจันปูว่าไม่แน่นอนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครั่บ
ไม 3 ตัวข้างบนอ่ะ
เพราะว่าจันปูไปเอากับต้นมะละกอมาขึ้นครับนี่
480 480
นี่เลขทันล่องกันนี่เห็นวะ ครับก็ให้พี่น้องเป็นแนวทางครับพี่น้อง ถ้าเลขอัดหลายว่าวันนี้งวดนี่เลขอัดเยอะไหม เลขอัดเยอะว่าเยอะครับพี่น้องงวดนี้ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง พี่อึกภาพมวลนั่นไม่เด้อ อาจารย์ปูฝากถึง FC นี่ว่าไงเป็นให้อย่าให้ ไม่ต้องเชื่อเยอะเท่าไหร่ใช่ไหมก็เป็นแนวทางใช่ไหมก็เป็นแนวทาง เป็นไงงวดนี้มั่นใจเท่าไหร่ ร้อย
70
อ๋อ70นะครับ70ครับ
มัน95 79
คือจะปู่ฝันดีนะครับ จะมานั่งสภากาแฟ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง พี่อึก Channel นำเด้อครับสวัสดีครับ